สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ คือน้องทิพย์เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะคะที่ ถามน้องทิพย์มานะคะ ก็ บางทีพี่ๆแฟนคลับทาง YouTube นะคะ ก็อาจจะไม่รู้จัก เฟซของน้องทิพย์แล้วก็เฟซของน้องทิพย์ที่ตั้งอยู่นะคะ ก็ อาจจะติดต่อไม่ได้นะคะ ถ้าจะติดต่อน้องทิพย์อยากจะทำบุญ หรือ อยากให้น้องทิพย์เป็นสะพานบุญ หรืออยากจะส่งของ ส่งของปีใหม่ใช่ไหมส่งของปีใหม่ หรืออยากจะส่งของวันเกิดน้องทิพย์ที่จะมาถึงวัน แฟนคลับนะคะแฟนคลับแล้วพี่แฟนคลับทุกคนนะคะที่อยากจะส่งของมาให้น้องทิพย์ในเนื่องในโอกาส เนื่องในโอกาส ปีใหม่หรือเนื่องในโอกาสวันเกิดเนาะเพราะว่า วันคล้ายวันเกิดน้องทิพย์ก็เป็น วันปีใหม่เหมือนกันนะคะ ก็เห็นหลายๆคนที่ถามน้องทิพย์มานะคะ ก็อยากจะรู้วิธีที่อยากจะส่งของมาให้น้องทิพย์ใช่ไหมคะ วันนี้น้องทิพย์ก็เลยจะมาอธิบายให้พี่ทุกคนได้รู้นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำการติดต่อทางน้องทิพย์ที่น้องทิพย์ คุยได้เป็นสะดวกคุยได้ก็คือทางเฟซนะคะ ทางเฟซกับทางเฟซนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะแคปไว้ตรงที่หน้านี้เลยนะคะ ก็อยากจะบอกให้พี่ๆทุกคนนะคะ ก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูในคอมเมนต์ พี่ๆหลายคนบางคนก็อาจจะไม่เล่นเฟซ เล่นแต่ไลน์ใช่ไหมคะ ได้เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะแปะลิงก์แปะไลน์ไว้นะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ ถ้าไลน์นี่น้องทิพย์พูดตรงๆนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ไม่ค่อยได้เข้าไปดูในไลน์อ่ะไม่ค่อยได้เล่นไลน์นะคะ แล้วส่วนมากน้องทิพย์ว่าจะเล่นเฟซกับเฟซนี่แหละมากเกินไปนะคะ น้องทิพย์จะแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้ติดต่อทางน้องทิพย์ทาง เฟซแล้วก็ทางเฟซมากกว่านะคะ ทางไลน์น้องทิพย์ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์อะนานๆทีเข้าไปดูแบบเนี้ยกลัวแบบพี่ๆหลายคนจะ นี่ไงจะรำคาญนะเพราะว่าน้องทิพย์ไม่ค่อยตอบไลน์อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าน้องทิพย์ไม่ค่อยได้เข้าไปดูไลน์นะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้เรียนไลน์เนาะเพราะว่าเพื่อนในไลน์ก็ไม่มีใครเลยทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรสำคัญนะคะ ที่ทางในไลน์แต่ว่าเฟซกับเฟซอะน้องทิพย์จะเล่นประจำอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็ถ้าใครอยากจะส่งของมาให้น้องทิพย์ ในเนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดใช่ไหมคะที่วันเกิดน้องทิพย์เดือนนี้นะคะเดือนธันวานี้วันที่27นี้นะคะก็จะเป็นวันเกิดน้องทิพย์แต่ว่าน้องทิพย์จะ ไม่ได้จัดงานนะคะปีนี้เพราะว่าน้องทิพย์ ตังไม่มีเนาะ <laughs> ตังไม่มีไม่ได้ไปเอาตังมานะคะก็เลยแบบว่าจะไม่จัดนะคะจะไม่จัดนั่นก็คือไม่ได้แปลว่าไม่ได้ทำบุญนะคะก็จะไปทำบุญนะคะจะไปทำบุญให้กับแม่ที่ผู้เป็นบังเกิดเกล้าของน้องทิพย์นะคะที่เสียชีวิตไปเนาะก็จะไปทำบุญแล้วก็ทำบุญให้กับ คนที่ช่วยเหลือของน้องทิพย์นะคะที่แบบเสียชีวิตไปแล้ว1คนนะคะก็จะไปทำบุญให้นะคะแต่ที่อยากจะส่งของแบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นที่ระลึกให้กับน้องทิพย์ก็ได้นะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะอธิบายให้แล้วก็จะบอกให้พี่ทุกคนได้ส่งของมาจากให้น้องทิพย์นะคะคือ เชียงตุงเราอ่ะน้องเชียงตุงอ่ะในหมู่บ้านในเชียงตุงเราอ่ะจะไม่มีหมายบ้านเลขที่นะคะแล้วก็ ของอ่ะที่ส่งมาเขาก็อาจจะไม่ส่งมาถึงที่บ้านได้นะคะก็ส่งมาได้ที่ท่ารถนะคะน้องทิพย์ก็จะแนะนำพี่ๆทุกคนไปทางเพจที่น้องทิพย์แนะนำตลอดเลยนะคะก็ทางเพจเขาก็จัดส่งของมาให้น้องทิพย์ได้ตลอดเลยนะคะก็คือเพจอันนี้นะคะเพจที่ชื่ออันนี้นะคะก็น้องทิพย์จะแปะไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้พี่ๆทุกคนได้เข้าไปติดต่อนะคะติดต่อเขาถามเขาได้โดยตรงนะคะคือถามได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็น้องทิพย์ก็จะ เขียนชื่อของน้องทิพย์แล้วก็ ชื่อของน้องทิพย์แล้วก็เบอร์โทรของน้องทิพย์อยู่ใต้ลิงก์นี้นะคะใต้คอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ไว้นะคะใต้คอมเมนต์นี้ไว้นะคะก็ส่งของมาตามนี้ได้เลยนะคะมีแต่ชื่อแล้วก็เบอร์โทร2อย่างนี้เองนะคะก็ของก็จะมาถึงน้องทิพย์เลยนะคะเพราะว่าทาง เฟซของเขาอะ ทางบริษัทของเขาอะถ้าพี่เขาส่งของมาก็มาที่ทางบริษัทของเขาก็จะ เขาก็จะ ตรวจดูนิดหน่อยนะคะตรวจดูนิดหน่อยตรวจเสร็จแล้วเขาก็จะส่งมาทางท่ารถท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กก็จะส่งของจากท่า ส่งทางท่ารถมาถึงที่เชียงตุงแบบนี้นะคะทางที่เชียงตุง ก็จะ โทรเพราะเรามีเบอร์โทรอย่างเดียวนี่แหละที่ติดต่อเราได้ง่ายเนาะเพราะว่าน้องทิพย์ก็ไม่รู้นะคะ บางคนก็ไม่อยากจะติดต่อทางเฟซทางไลน์อะไรน้องทิพย์ก็จะ แปะลิงก์แปะตรงนี้ไว้แล้วก็ติดต่อมาแล้วก็ทางชื่อของน้องทิพย์แล้วก็เบอร์โทรน้องทิพย์วางไว้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อมาเลยนะคะหรือติดต่อทางเพจแล้วก็ส่งของมาได้เลยนะคะก็อันนี้ของก็จะมาถึงน้องทิพย์เลยนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องคุยไม่จำเป็นต้องอะไร ไม่จำเป็นต้องแบบขี้เกียจติดต่อทางน้องทิพย์ทางเฟซทางไลน์ทางอะไรขี้เกียจติดต่อแต่อยากส่งของแบบนี้ก็ได้นะคะก็ส่งตามนี้เลยนะคะก็ของจะมาถึงน้องทิพย์โดยตรงเลยนะคะถ้า ถ้าปีนี้เห็นหลายหลายท่านนะคะ ที่จะส่งของวันเกิดมาให้น้องทิพย์นะคะ ก็ จะเขาเรียกว่าอะไรด่านไม่เปิดส่งไม่ได้แบบนี้เนาะคืออันเนี้ยมัน ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าทางเฟซของเขาอะ คือด่านไม่เปิดเขาก็รับส่งของได้ตลอดเลยนะคะ ก็ปีนี้ก็ตื่นเต้นรอลุ้นอยู่ว่า ปีนี้น้องทิพย์จะ ได้ของขวัญวันเกิดกี่ชิ้นเนาะ <laughs> เมื่อปีที่แล้วก็ได้รูปภาพเนาะได้รูปภาพได้อะไรหลายๆอย่างสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ปีนี้ก็รอดูกันอยู่ว่าน้องทิพย์จะได้อะไรบ้างนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะ ที่ติดต่อน้องทิพย์มานะคะ น้องทิพย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ก็ น้องทิพย์ก็ดีใจมากนะคะ ที่ทางทุกคนนะคะ ที่รักน้องทิพย์แล้วก็เมตตาน้องทิพย์เหมือนคนในครอบครัวนะคะ และเมตตาและเอ็นดูของน้องทิพย์เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ก็บางคนก็เป็นห่วงสุขภาพ บางคนก็รักเป็นห่วง มีคำติชมให้น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ได้อ่านคอมเมนต์น้องทิพย์ก็ดีใจมากเลย แค่นี้ก็ ชื่นใจแล้วนะคะ ยังไม่ถึงวันเกิดก็มีคนติดต่อมาว่าอยากจะมีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆ คือไม่จำเป็นของขวัญน้องทิพย์อะ ไม่จำเป็นที่มีราคา ไม่จำเป็นที่อันนี้ แค่ส่งกระดาษ เขาเรียกว่าอะไร ข้อความกระดาษนิดๆหน่อยๆ เป็นแบบทำเองทำด้วยมือแบบเนี้ย ส่งมาให้แบบเราก็มีกำลังใจแล้วนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ก็ชอบที่ทุกคนทำให้น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ไม่เคยคิดว่าอยากจะได้ของขวัญแบบชิ้นใจชิ้นตัวอะไรนะคะ แค่ของขวัญน้องทิพย์ก็แค่ขอให้พี่ๆทุกคนอยู่กับน้องทิพย์แบบนี้ตลอดไปน้องทิพย์ก็ดีใจแล้วนะคะ ก็เมื่อวานก็ ได้ เป็นวันเกิดน้องหอมพองนะคะ ก็ได้มีเซอร์ไพรส์น้องหอมพองนิดๆหน่อยๆนะคะ รอติดตามชมคลิปของน้องทิพย์นะคะ ก็เราสองคนก็เป็นพี่น้องกันนะคะ ก็เกิดธันวาเหมือนกันก็ วันเกิดก็คล้ายเคียงกันเนาะ วันเกิดน้องหอมพองก็จบไปแล้วนะคะ น้องหอมพองก็ได้หลายอย่างอยู่นะคะ <laughs> ปีนี้น่าจะมีความสุขแหละน้องหอมพองนะคะ ก็ปีนี้น้องทิพย์ก็ ขอไม่จัดงานนะคะ ขอไม่จัดงานแล้วก็ จะเป็นการทำบุญมากกว่านะคะ เพื่อนๆก็ มีการแบบว่าจัดเลยแบบอยากจะมีการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เนาะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้จัดแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ อันการที่ส่งของก็จบไปแล้วเนาะ ก็ทำตามแบบนี้นะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะแปะลิงก์ให้นะคะ แปะลิงก์ไม่ใช่ แปะอันนี้ไว้ให้นะคะ แปะ รูปภาพแล้วก็ ชื่อที่อยู่ของน้องทิพย์ไว้ให้นะคะก็ทำประมาณนั้นแหละส่งของมาได้เลยนะคะ หลายคนนะคะที่ถามน้องทิพย์มาน้องทิพย์ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าอธิบายไปในคอมเมนต์มันก็อาจจะยาวมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราจะส่งรูปภาพทางคอมเมนต์ทาง YouTube ไม่ได้นะคะก็ให้ติดต่อทางเฟซทางเฟซแหละบางคนก็ไม่สะดวกติดต่อทางนี้นะคะน้องทิพย์ก็ไม่ได้แบบ ติดต่อทางไหนไม่ได้ก็เลยแบบจะมาทำคลิป แล้วก็พูดคุยบอกวิธีการต่างๆให้พี่ๆทุกคนได้รู้นะคะโอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เมตตาหลานน้องทิพย์นะคะหลานน้องทิพย์น่ารักมากนู่นนี่นั่นเนาะน้องทิพย์อ่านแล้วชื่นใจมากนะคะคือเป็นเพราะ ความน่าร่าเริงหรือความน่ารักของหลานนั่นแหละเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่แบบเด็กที่ไร้เลียงสาแล้วเด็กที่เฮฮาแบบไม่มีการเศร้าไม่มีการอะไรเลยเนาะหลานอะมีการถามตลอดทางตลอดนู่นนี่นั่นเนาะก็อยากจะแบบ ถ่ายคลิปให้หลานถ่ายคลิป หลานให้พี่ๆทุกคนได้เห็นอยู่แต่ว่ามันมีผิดกฎเนาะก็ได้ยินเสียงไปนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยพวกเรามาตลอดนะคะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉายานกขุนทองก็ยังไม่จบนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะฉายานกขุนทองนี้ <laughs> น้องทิพย์ก็ดีใจเหมือนน่ารักน่ารักเนาะ โอเคค่ะก็ถ้าใคร อยากจะรู้อะไรอยากจะทราบเรื่องอะไรก็ถามน้องทิพย์มาได้เลยนะคะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่แบบหลายคนเนาะติดต่อน้องทิพย์มาอยากจะช่วยเหลือคุณยายนะคะ ช่วยเหลือคุณยายให้น้องทิพย์ ใส่บัญชีไปเลยแบบนี้เนาะไม่ได้นะคะเพราะว่า คือถ้าหากว่าน้องทิพย์ใส่บัญชีแบบนี้ มันจะเป็นการที่แบบ อันนี้มากเกินไปไหมอ่ะ เหมือนขอบริจาคมากเกินไปไหมถ้าพี่ๆทุกคนอยาก จะมีน้ำใจให้คุณยายจริงๆก็ติดต่อน้องทิพย์ทางเฟซที่น้องทิพย์จะให้ทุกอย่างในตรงคลิปนี้เลยนะคะวกให้วันนี้เลยนะคะคือให้ทุกอย่างเลยนะคะทางเฟซทางไลน์แล้วก็ทางติดต่อที่จะส่งของมาทางนี้นะคะ ทางบริษัทนี้นะคะก็จะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะก็ ลองไป ลองไปทำดูนะคะว่าจะได้ไหมนะคะนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่ได้เห็นหลายๆคน ส่งของมามีหลายคนมากเลยส่งของมาให้คุณยายแล้วก็ส่งเงินมาให้คุณยายนะคะก็จะมีอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้เงินกับของยังไม่มาถึงนะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะ จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นอีกทีนึงนะคะคุณยายตอนนี้คุณยายคงไม่ลำบากแล้วแหละคุณยายคงแบบ สภาพคงแบบสภาพคงจิตใจขึ้นดีจริงๆนะ มีคำถามหนึ่งถามน้องที่ว่าคุณยายไม่มีญาติจริงๆหรอในหมู่บ้านญาติห่างๆแบบนี้ไม่มีหรอไม่มีนะคะไม่มีจริงๆคือยายอ่ะเป็นคนสมัยก่อนอ่ะ ญาติแกก็เป็นลูกคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะก็ อยู่มาแล้วก็มีลูก สามีแกก็ไม่ได้แกไม่ได้เอาสามีในหมู่บ้านน้องทิพย์นะคะก็ไปเอาสามีหมู่บ้านคนอื่นนะคะก็อันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านไหนเนาะก็สามีแกก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วแกก็เป็นอยู่คนอยู่หมู่บ้านตรงสีนี้แต่ว่า แก มีลูกอยู่2คนก็เสียชีวิตทั้ง2คนแล้วก็เหลือแค่ยายคนเดียว แล้ว ญาติห่างๆอ่ะ น้องทิพย์คิดว่าไม่มีนะคะก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนรอบบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านแค่นี้แหละที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละทางยายก็ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปคำถามหรือวอล์กแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยน้องทิพย์จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะแค่นี้น้องทิพย์ก็ดีใจมากแล้วแหละโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย